สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับเกี่ยวกับมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับสืบเนื่องนะครับจากคลิปก่อนหน้านี้นะครับที่ผมพูดถึงว่าพุทธศาสนิกชนที่เป็นชาวบ้านฆราวาสนะครับต้องช่วยกันรักษาส่งเสริมสนับสนุนนะครับนักบวชที่ดีนะครับเพื่อให้ศาสนาตั้งมั่นเพื่อให้เส้นทางแห่งความเป็นนักบวชของภิกษุนะของแม่ชีสามเณรีสามเณรเนี่ยนะครับมีอยู่นะครับ เพราะ บางท่านอาจจะคิดว่าการประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ยนะครับอยู่ที่บ้านก็ทำได้นะมันเป็นเรื่องของจิตใจอันนั้นก็ถูกต้องนะครับแต่ก็อย่าลืมนะครับว่าความเป็นเครื่องแบบนะก็เป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญที่บ่งบอกถึงความตั้งมั่นความเลื่อมใสศรัทธานะครับของชาวพุทธนะครับต่อพุทธศาสนานะครับเพราะเมื่อครั้งที่พระเจ้าตรัสรู้เนี่ยนะครับพระองค์ก็นึกอยู่นะคิดอยู่ว่าพระองค์จะประกาศศาสนาดีไหมหนอนะเพราะว่าคำสอนของพระองค์นี้ลึกซึ้งยากที่ผู้คนจะเข้าใจได้นะครับแต่เมื่อพระองค์พิจารณาดูแล้วนะครับก็พระองค์ก็สามารถเข้าถึงได้ในความจริงนั้นพระองค์จึงตั้งศาสนาขึ้นมา เริ่มแรกของการประกาศศาสนาของพระองค์เนี่ยก็ไปสอนนักบวชก่อนนะเพราะผู้ที่เป็นนักบวชมีความพร้อมนะที่จะแสวงหาความดับทุกข์มากกว่าชาวบ้านฆราวาสนั่นเองซึ่งยังพัวพันอยู่กับเรื่องของคู่ครองความรักนะเรื่องของบุตรหลานเรื่องของการทำมาหาเลี้ยงชีพนะครับ เมื่อพระองค์แสดงโปรดแก่เหล่าปัญจวัคคีย์ทั้ง5นะครับก็มีผู้ที่บรรลุธรรมได้นะรู้ตามได้นะครับและเมื่อพระองค์เนี่ยนะสอนศาสนาไปเรื่อยๆก็มีนักบวชจำนวนมากนะครับในลัทธิศาสนาอื่นเนี่ยเข้ามาสนใจประพฤติปฏิบัติธรรมแล้วก็ออกบวชกับพระองค์นะครับซึ่งพระองค์ก็บวชให้เองเลยนะ เพราะฉะนั้นต่อมาเนี่ยเมื่อพระองค์นะครับส่งสาวกทั้งหลายไปเผยแผ่คำสอนเนี่ยชาวบ้านที่เป็น หญิงชายนะที่เป็นอุบาสกอุบาสิกาเนี่ยก็เกิดความเลื่อมใส นะเห็นคำสอนพระพุทธเจ้านะครับรวมถึงเหล่าเทพเทวดากายทิพย์นะ ก็ศรัทธาพระพุทธเจ้านะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าพระพุทธเจ้าเป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายนะมันพระองค์มีอภิญญาสามารถจะสอนเทวดาได้นะครับยาม กลางค่ำกลางคืนเนี่ยนะเทพเทวดาก็จะมาหาพระองค์มาสอบถามคำถามเรื่องของความทุกข์อกทุกข์ใจต่างๆที่ตัวเองเจออยู่นะใครอย่าไปคิดว่าโอ้โหสวรรค์นี้สุขสบายเทพเทวดาสุขสบายเขามีความทุกข์อะไรนะถ้าเราเปรียบเทียบง่ายๆความทุกข์ของเทพเทวดาก็เหมือนคนรวยคนสวยคนหล่อนะคนมีเกียรติยศชื่อเสียงอะไรครับมีความทุกข์อะไรล่ะครับ นะก็ความทุกข์ของเขาคือความไม่สมหวังอาจจะเรื่องของการงานนะการเงินความรักอะไรต่างๆก็มีความทุกข์ได้เช่นเดียวกันนะก็เหมือนมนุษย์เราที่เกิดมาพรั่งพร้อมด้วยทรัพย์สินเงินทองรูปร่างหน้าตาแต่ทำไมมีความทุกข์ล่ะนะมันเทพเทวดาก็มีความทุกข์ของเขาเพียงแต่เขาอยู่ในภพของกายละเอียดก็เรียกว่ากายทิพย์นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อพระองค์นะครับพระพุทธเจ้าเนี่ยนะท่านประกาศศาสนา พระองค์ก็นะมองเห็นความสำคัญที่พระองค์จะสร้างเสาหลักนะของพุทธศาสนาขึ้นมานะ4ต้นนะคือนักบวชนะชายหญิงภิกษุภิกษุณีนะครับแล้วก็ชาวบ้านฆราวาสนะครับชายหญิงอุบาสกอุบาสิกานะครับเพราะว่าต่างฝ่ายต่างจะเหมือนเสาหลักที่เกื้อกูลค้ำจุนคำสอนของพุทธเจ้านะครับให้ตั้งมั่นต่อไป ด้วยเหตุผลนี้แหละครับเราจึงมองเห็นว่าพุทธศาสนาเนี่ยเจริญนะมั่นคงมากเลยนะครับในครั้งพุทธกาลที่พระพุทธเจ้ามีพระชนชีพอยู่เพราะว่าเสาหลัก4ต้นนี้นะครับภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาเนี่ยแข็งแรงนั่นเองนะครับดังนั้นผมบอกว่าเราจะต้องสืบต่อนะปณิธานหรือจะบอกว่าสืบต่อสิ่งที่พระเจ้าสร้างไว้เป็นแบบแผนดีแล้วเนี่ยนะครับให้ยาวนานนะมันจากคลิปก่อนผมบอกว่า พุทธศาสนิกชนนะครับชาวบ้านคารวะต้องช่วยกันรักษาส่งเสริมสนับสนุนนักบวชที่ดีนะครับให้เส้นทางของการประพฤติปฏิบัติธรรมนะของการมีภิกษุเนี่ยอยู่ยาวนานต่อไป ให้ภิกษุที่ดีเนี่ยอยู่ในพระธรรมวินัยนะครับอยู่ในศีล227ส่วนชาวบ้านฆราวาสนะครับก็ต้องเกื้อกูลนะต่อนักบวชทั้งหลายนะด้วยการทำบุญใส่บาตรถวายสังฆทานนะสร้าง ศาสนวัตถุศาสนสถานนะเพื่อกิจนะของพุทธศาสนาทั้งหลายนะเพื่อทำให้ ศาสนานี้ตั้งมั่นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับนะผมจึงมาเล่าสู่กันฟังว่านะครับนะ ก็ต้องพยายามรักษาพุทธบริษัททั้ง4เนี่ยนะครับเสาหลักให้ถูกต้องนะครับครบถ้วนสมบูรณ์ให้มากที่สุดเลยนะครับเพราะว่าถ้าเรานะ ทำให้เสางอนแง่นนะซึ่งปัจจุบันเนี่ยต้องบอกตรงว่าเราเหลือเสาไม่ครบ4ต้นละเราเหลือเสานะประมาณ3ต้นหรือ3ต้นครึ่งนั่นเองนะครับเพราะว่าภิกษุณีเราไม่มีแล้วนะครับไม่หมายถึงว่าพุทธศาสนานะครับในบ้านเรานะครับในเมืองไทยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเหลือเสาประมาณ3ต้น3ต้น3ต้นครึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องรักษาไว้ให้ดีนะเพราะว่าถ้าเสางอนแง่นเนี่ยนะครับหรือหายไปอีกต้นหนึ่งอย่างเงี้ยก็คือนักบวชนะภิกษุไม่มีเนี่ย ก็ทำให้คำสอนศาสนาพุทธเนี่ยนะอันตรธานหายไปเร็วขึ้นนั่นเองนะครับจึงมาชวนคุยกันนะครับว่าความสำคัญนะของคำสอนในพุทธศาสนาเนี่ยจะตั้งมั่นเนี่ยจะต้องมีเสาหลักนะ4ต้นเนี่ยค้ำยันไว้นั่นเอง เราจึงมองเห็นพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองสูงสุดเลยในครั้งพุทธกาลนะครับแต่ในที่สุดนะครับตามกฎไตรลักษณ์เนี่ยก็ต้องอันตรธานไปในที่สุดแต่เราทำให้มันช้าที่สุดนั่นเองนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ